เวลาพูดถึงหนังสั้นเนี่ยคนก็จะไปตีความว่ามันเป็นเรื่องของคนที่ที่แนวมากๆ ดูไม่รู้เรื่อง วันนี้เราจะมาดูว่าจริงๆแล้วหนังสั้นมันคืออะไร คนที่ทำหนังสั้นและประสบความสำเร็จ inspire มาจากอะไร วันนี้เราจะเจอกับน้องเต๋อ ไม่ใช่ฉันทวิทย์ และนี่คือคุณเต๋อนวพลค่ะ
พี่เต๋อเนี่ยเป็นคนเขียนบทของ Top Secret วัยรุ่นพันล้าน
เขียนคนเดียวด้วยเหรอคะ
คุณเต๋อนวพลทำหนังสั้นละครสั้น
ถ้าเกิดเป็นละครสั้นก็คือจะเป็นรายการบันทึกกรรม เรื่องมั่นใจว่าคนไทยเกินหนึ่งล้านคนเกลียดเมทาวี ถ้าเป็นหนังสั้นถ้าล่าสุดจะเป็นเรื่องเชอรี่เป็นลูกครึ่งเกาหลี
เขาเรียกว่าพรสวรรค์หรือว่ามันเป็นพรแสวงได้อะ
ติสอย่างเดียวอยู่ได้ไหม มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ หรือเปล่า
หนังสั้นมันคืออะไรกันแน่
จริงๆ คือหนังสั้นมันก็มันมันก็คือหนังที่ไม่ยาวในในความหมาย
เต๋อ
<laughs>